สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูเมย์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการอ่านจับใจความของพี่ๆชั้นป .3 ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายของการอ่านจับใจความก่อนค่ะ เป็นการอ่านเพื่อมุ่งหาสาระสำคัญของเรื่อง โดยจะต้องรู้ว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีความสำคัญอย่างไร และกล่าวถึงใคร โดยแนวทางในการอ่านจับใจความจะประกอบไปด้วย 1. ตั้งจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเราอ่านไปทำไม 2. สำรวจส่วนประกอบของเนื้อเรื่อง 3. ทำความเข้าใจลักษณะของหนังสือว่าเป็นหนังสือประเภทอะไร 4. ใช้ประสบการณ์และภาษาที่เขียนด้วยภาษาของตนเอง ซึ่งประโยชน์ของการอ่านจับใจความนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ทั้งเป็นการอ่านที่มีประสิทธิภาพ ตัดสินได้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า ประหยัดเวลาในการอ่านค่ะ และที่สำคัญช่วยในการเตรียมตัวสอบค่ะ หลังจากที่เรารู้ความหมายและแนวทางในการอ่านจับใจความแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านจับใจความจากเนื้อเพลงช้างค่ะ
พิงฟอง กดติดตามช่องของเรา ช้าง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  ele ele elephant ช้าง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  ele elephant ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
หลังจากที่อ่านเนื้อเพลงช้างจบแล้ว ครูเมย์มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านจับใจความค่ะ โดยประกอบไปด้วย 4 ข้อ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษเปล่าค่ะ ข้อที่ 1 เพลงนี้กล่าวถึงเรื่องใดเกี่ยวกับช้าง 2. จมูกของช้างเรียกว่าอะไร 3. อะไรอยู่บริเวณใต้งวงของช้าง และ 4. จงอธิบายลักษณะของช้าง ให้เวลาทำทั้งสิ้น 5 นาทีค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะนักเรียน เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 ตอบลักษณะของช้าง 2 ตอบงวง 3 ตอบงา และ 4 ตอบตัวโต มีงวง มีงา มีหู มีตา และหางยาวค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน การอ่านจับใจความไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ